สวัสดีครับ วันนี้เรา มาช่วยยายขี้เหนียวครับ น้าผมนี่แหละยายขี้เหนียว พอดีรถเสียต้นติดลมครับเครื่องจมน้ำเครื่องพัง ก็เลยเอาเจ้านีโม่ มา ยกเครื่องครับไปเดี๋ยวพาไปดู ลืมทำคลิปตอนเอาขึ้นเนาะ ไปเดินไปเลย เจ้านีโม่เจ้านีโม่ อึบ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 โอ้ย ไป เปิดแอร์ก่อนแอร์เย็นไหม เจ้านีโม่ยังเครื่องดีอยู่นะยังใช้ได้อยู่โอเคอยู่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมค้ำลืมค้ำเลย ขาตั้งมันยังไม่ตั้งนี่หว่า อุ้ยตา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 ยเดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวมันล้ม ลืมค้ำลืมค้ำ น่าจะได้แล้วแหละ ยังกลัวอยู่นะเวลาเอาขึ้นลง ผมก็ยังมีอาการกลัวอยู่ ไม่ได้ประมาทไม่ได้ประมาทนะครับ เอาเอารถขึ้นเอารถลงก็ยังมีอาการแบบภาวะพะวงอยู่ เพราะว่าผมไม่ได้ขับตลอด โอเค ไม่ได้ขับตลอดนะครับ โอ้มือมันยาว นีโม่มันยาวมือยาวมันก็เลยอยู่ใกล้ หัวเก๋ง ก็ตรงนี้แหละ โอ้ไม่ได้ขับนาน ตื่นตื่นยังไงไม่รู้นะคันนี้นะ อ่ะ ตื่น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 สนาม อืม ไป นีโม่ รถเสี่ยต้นเป็นรถเกี่ยวศักดิ์พัฒนานะเครื่อง เจ โอ แปด ซี สองร้อยยี่สองร้อยหกสิบ แม่งไม่ได้ดูน้ำมันดินี่ เอารถมานี่ น้ำมันจะหมดแล้วนี่ ตายแล้วหอดบ่หลาย โอ้ยพากันเห็นแนวใดนอนนี่ น้ำมันก็ไม่มี ไปสับกระต่ายดูสิ เอ้ากระต่ายสับไม่ได้ป่ะ สับเต่ากระต่ายไม่ได้ แหมระบบเต่ากระต่ายเป็นอะไรเนาะ เรียบร้อยเต่ากระต่าย เกม นี่เร่งเครื่องทำไมมันหย่อนนะวะรอบเครื่อง ทำไมไม่ ขึ้นเหมือนแต่ก่อน รอบเครื่องหย่อนลงมากเลย เราก็มาทำตามหน้าที่หลาน ไม่มาก็ไม่ได้เราไม่ แกไม่มีคนช่วย ก็มากับเสี่ยต้นน่ะลูกเขยเพิ่นแหละแต่ลูกเขยเพิ่นเหลืออยู่คนเดียวตอนนี้ ไปทางไหนล่ะป่า ไปทางไหน ขี้ตื่นไง ไปทางไหน คือรถเกี่ยวขวางแล้วเอาไหม เอ๊ โอ้รถจอดอยู่ โอเคครับ ตอนนี้ก็งัดงัดก่อน เอาแมคโครยกไว้ก่อนครับเอาเครื่องออกจากข้างในก่อนมันติด เป็นไดไม่ใช่ขี้เหนียวเจ้าเย้าแต่เงินไหลหัวจักใจเนี่ยเงินน่ะ
ไปถมดินด้วยกัน เขาประทานได้ว่าสิจ้างอยู่ สวัสดีครับ มันลงมาก็ไปเอาไปก่อนเพราะได้เซ็ตแตกกับเขา
เออยกดิสร้างหมู โอเค โอ้มันออกมาทั้งยวงเลยตัวนี้ เอ้ยมันจะหลุดดิ หาแนวคำเป็นสร้างเปา จมน้ำครับจมน้ำอยู่ตรงไหนเนาะเดินมา จมน้ำแล้วก็บอกว่าเกี่ยวได้แค่นิดเดียวก็เครื่องมีอาการ น่าจะเข้าตรงไหนไม่รู้ ยามเต้นรถแห่ว่าสันมวนฮิวฮิวฮิวหาแนวมากิน
มันมีบ่
ไปพานเบียร์ร้านใดกะเซ็นให้เขากิน
บ่แม่มันมีบ่ปุ้ยซื้อของห่างมันกูสิไปเล่นไปอีก
บัดหลานเจ้าของว่าสันเอิ้นใส่ตั้งแต่หกโมงสามสิบนาทีผมแม่สร้างหมู
แล้วมันปิดเสียงหาพอหาแม่ยังบ่เปิด
โอ้ ยเฮาเบิ่งสายแหลกตั้งแต่หกโมงเอา โทรเอิ้นเฮาล้มล้อล้มล้ออยู่หั่น
เขาจะหกทุ่มลงมาเปลี่ยน สุดแล้วมาขึ้นอีกแล้ว
ว่าอยู่มันต้องเป็นอีหยังอย่างๆเด้อโทรแต่เช้าปานนี้วะ ขันน้ำได้กินอันหนึ่งไก่กับผัวเพิ่นเนี่ยท็อปเอ้ยมากินหนึ่งไก่เด้อบ่เคยมี
ไปซื้อเอิ้นเอิ้นซับหาหาอยู่
เห็นปลาซอจอเล่าปลาขึ้น
คุณ คุณก็สากล่ะ
เล่าปลาขาวขึ้นมันมาเต็มแหนมาท็อปเอ้ยมาเอาปลาไปกินเด้อว่าซั่นบ่เคยมี
บ่มีอันบ่
เอา
บ่เคยมี
เปียกสิบ่เคยมีโทรไปสิอยู่ป่ากินอยู่สุพรรณไปหาพ่อตัว
เออ เบื่อล่ะ สืบสืบเบิ่งสืบเบิ่งนี่ว่าเฮาอยู่ไกลจังก็โทรเอิ้นคันว่าอยู่เฮียนเนี่ยบ่มีเอิ้นทางหมูบ่รถ
มีทีวีกูเลี้ยวไปเปิดไฟใหญ่ๆก็ว่าลั่น
มันแรงนะปลาต้มไก่นะมันแรงเฮา
ได้
แรงแล้วสักสองตัวเนาะไก่เนาะ
บ่กินติ
ฮะ
เนื้อ
เนื้อน้ำเนื้อน้ำ
ไม่กินตอนตีสองตีมือนั้นก็ยุ่จะมาหอดตีสองยังกลับบ้าน
เนื้อ ลาลาลา
เกี่ยวเขาเรียกยังกินกันนะเอาขึ้นเลยป่ะ
กินเลยครับ
โอเค
เขาก็แค่ถึงเลยเขาก็ไป
เอาสาซื้อเนี่ยป่ะ
เฮ้ย
ขี้เตอปลาซอจอ
ย้ำแล้วกูเสียเงินมาไทยหาปอหาแมงหยังไทยย้ำดิมวนมวนมาเป็ดดิ
อืม
มาเลยบ่
เนาะเสียกน้อยๆเท่านี้มันก็สิอยู่อยู่
โซโล่ของแท้เด้อเนี่ย
เอา
บักหลายตันเด้อเนี่ย
มีแต่ดึงเวียงออกเลยเดี๋ยว
ค่อยๆดึงออกมาน้ำหนาหัวยกขึ้นเราก็ดึงออกมาพร้อม
บอกคือ
คือว่าหลุดแล้วมันหลุดเลย
มันต้อง มันหลุดเลยครับมันสิดึงออกมาเลย
โอ้
ถ้างัดแล้ว ดึงงัดออกมาเลย
พ้นทันแล้ว
เอา เอาคันก็ออก
เอ้
วางลงก่อนเลยครับเดี๋ยวดีเอาตะเครื่องไป
โอ้ยรถเกี่ยวไหนน้ำคือแดงแท้ บ่ทายน้ำจักเทียดินี่
ธรรมศาสตร์
โอ
ถ่ายอ้ยู่
ยน้ำแดงโพดระบบน้ำแดงปะนี่
ถ่ายบ่อยอยู่
เกิดจากสาเหตุยังสร้างหมูดับเครื่องแล้วมันดูดเข้าใส่
โอ้ยมันก็มีความร้อนอยู่แล้วครับมูนี่มันก็เลยแดง
บ่แม่นหมายถึงว่าที่ว่ามันห่างนี่ไหม ที่ว่าจมน้ำมันดูดเข้าป้องเลย
ขึ้นขอเวียง
โอ้สิ้นขอเวียง มันจมลงไปลึกปานนั้นเลยติ
พ่อตูดตูดดีดิพ่อ
ก็ตูตู่ยังไม่จมหน่อยนี่ดัง
พ่อว่าถ้าจุเขาสิ้นได้มัน
บ่แม่นเขาทอหายใจบ่
ที่สายพานทำเห็นเกียรติ
นี่ไหมทอหายใจมันอยู่ซื้อขอเวียงพอดีบ่แม่นเขานี่ดิ
มีส่วนครับ
เออทอหายใจด้วยเขาว่า สำคัญที่ทอหายใจ โอ้อันนี้ก็หักออกมานำด้วยตัวนี้แท่นแท่นจับมันติ
ว่าอันขายึดพอ
อ๋อ เอ้ยเครื่องตัวนี้ สร้างหมูไอ้ถามเนี่ย มีคน เอฟ ซี โทรมาปรึกษาว่า เครื่องรถเกี่ยวตัวนี้แหละเขาห่างบัดนี้ผู้นี้เลยแนะนำให้เขาไปเอาเครื่อง จี โอ แปด อี มาใส่ปั๊มเก่าได้ปะ
ได้ครับ
เออมันต้องทนนี่เนาะใส่ในมันบ่
มันก็
ลูกเล็กไหมตัวลูกเล็กไหม
พอมันมีแสงมันมีนั่นใส่ปั๊ม
เขาก็แค่เอาถอดเอาปั๊มเก่ามันบ่
ปั๊มหัวฉีด
เอาปั๊มเอาสายหัวฉีดมันเนี่ยคันคันรถคันนี้ห่างไม่ไทยไม่ต้องไปซื้อหอดสองแสนหกสองแสนเจ็ดได้นี่ แสนสองแสนกว่าบาทในเครื่องตัวนี้เห็นหน่อยๆสิ ไปซื้อเอา เจ โอ แปด อี น่ะเครื่องละแสนเท่าไหร่แสนหกแสนห้า มู่นั่น แปด อี แสนกว่าบาท มาเอาปั๊มนี่ใส่คือเก่าน่ะใส่เก่า ได้
เป็นไงสอจอว่ากันถือรางวัลที่หนึ่งสิไปซื้อ
เสาเห็ด อย่าไปซื้อเสาเห็ดนอนอยู่เฮียนนั่น
เจ้าเห็ดแมงหยังสิไปซื้ออันนั้นพรกินรีมาใส่ใบสองตั้ว
โอ ยแต่บ่ไปเอาอยู่สี่แยกมันต้องจวดนะพ่อน
โอ้ปานเจริญ
ที่มัน
สองตัวกูเลยว่าไปซื้อรถแฮวสิพอดีก็ซื้อรถเกี่ยวมันไปหมด ซื้อแล้วพอไปเกี่ยวพอนะ
แนวมันลำบาก
ซื้อแล้วสิบ่รับจ้างนี่จอดไว้ซื้อเด้
โอ
มันเก่า
้เออ
โอ้ยไอ้ขาหมาถาม
เออจอดไว้สิบ่รับจ้าง
เอาเอาเอาบักสแตนเลสเหลี่ยมมามามาจอดไว้
สอจอเอาไว้เนี่ยรถอหย่างเราบ้างอยู่เนาะ
อะไรกว่า มันเป็นเจ้ามันบ่
เอาไปไว้พุ่น
ตอนน้ำแตกก็โดนเลย
มันเป็นสิได้ไปเชื่อมใส่กันอยู่บ่
เดี๋ยวไปเชื่อมมันกันหมด
วันนี้ไผสิมานอนเฝ้าฮะเนี่ย
ไอ้ต้นเกี่ยวเขาอยู่นี่
โอ้ คือบ่ลากไปรถ ลากไปเถียงหน้า
โอ้ย ใส่เลยเถียงนะ ก็มีแม่
สิลากยังไป มันนั่น
มันอันนุ่งคอนโทรลแล้วมันบ่เรียนติ
มันบ่มีกำลัง
โอ้บ่แม่นหมายถึงว่าแม่โคนี่แม่ไถมันไปตัวนี้ไหม
เอาอย่างทอมเนาะ
นี่แม่เอาสลิงผูกเสดาแม่โคกับยางไปน้ำกลนกันแล้วแหล้ว มันไปได้ดีล่ะ
ไปใส่ฮะเนี่ย
ยางไปเถียงหน้ามันดิ
เขาไม่เถียงนะดอก
ดิ
ตอนที่เขากลางเต็นท์เนาะ
โอ้ หนาวปานนี่ บ่แม่นแนวมวนเด้อพี่น้องเอ้ยฮะ
เอาอย่างทอมเนาะ
ไอ้เดี๋ยวนี้
ดำดำโม่ดำดำ
โอเคครับ